อาจารย์ครับตอนนี้เราอยู่เบื้องหน้ายายแฟงแล้ว
ค่ะ
ท่านอยู่ตรงนี้ไหมครับ
อยู่ณเบื้องหน้าตรงนี้ค่ะ
รูปลักษณ์ของท่านเป็นแบบแบบนี้ไหมหรือว่าท่านดูสาวดูอะไรไหมครับที่อาจารย์
คุณยายเป็นผู้หญิงตัวเล็ก รูปร่างเล็ก
อืม
จมูกโด่ง หน้าคล้ายหน้าใกล้เคียงแบบนี้เลยค่ะ
อืม
แต่ว่าคุณยายเนี่ยจะมีรูปร่างลักษณะผิวพรรณหน้าตาดูเป็นผู้หญิงที่สวยงามค่ะ คุณยายชอบอะไรที่สวยๆ
อืม
งามๆอยู่แล้วค่ะ
อืมซึ่งท่านก็ยังอยู่เบื้องหน้าเราอยู่
ยังอยู่เบื้องหน้า ยังคอยปกปักรักษานวัดคณิกาผลยังให้พร
อืม
นะคะ แต่บรรดาลูกๆทุกคนที่มาขอพรค่ะ
อืมสี่ปีที่แล้วอาจารย์มาในตอนนั้นท่านเป็นอีกแบบหนึ่งวันนี้อาจารย์กลับมาท่านเป็นนางฟ้าแล้ว
ค่ะ
ในความหมายนั้นมันคืออะไรครับอาจารย์
ความหมายนั้นคือท่านปฏิบัติได้ แล้วท่านก็หลุดออกจากวัฏสงสารหรือหลุดออกจากห่วงแล้ว
อืม ครับ
และท่านก็ได้รับพรจากบรรดาลูกๆทุกคน แล้วก็บุญที่จากลูกๆทุกคนได้มาส่งเสริมท่านช่วยเหลือท่านสนับสนุนท่านแล้วก็แผ่เมตตาให้ท่านค่ะ
อืมนั่นแปลว่าตอนนี้ผมมองไปก็มีแต่ผู้คนมาต่อคิวเยอะแยะเต็มไปหมดท่านรับรู้ได้ทุกสิ่งที่ลูกๆขอไป
ค่ะ ถูกต้องค่ะไม่ว่าลูกทุกคนจะอยู่เมืองนอก
อืม
หรืออยู่เมืองไทยอยู่ที่ไหนก็ตาม
อืม ครับ
แค่นึกถึงคุณยายแฟง ยายแฟงก็ช่วยทุกที่นะคะ
อืม
คุณยายมีเมตตาสูงมาก คุณยายช่วยทุกคน ไม่ได้สนใจว่าคนเหล่านั้นจะเป็นคนจน คนยาก คนรวย
อืม